ครบเลยนะเย็นนะเข้าไปเลยครับหมดอืมใจเย็นรอคำสั่งเสรยงกิ๊กก่อนตั้งสัตว์กิ๊กแล้วลุยไอย้เลี่ยมตามจับตัวมึงยากเลอเกิดมาทำไมช่วงนี้ไม่ตาเนี่ยแดดทั้งจานเลยเนี่ยหกเต็มเลยเนี่ย กูยืนฟังอยู่ต้องนานแล้วเปิดเนี้ยยังไงก็ต้องมีสี่ไม่มีผมคัดอย่างนี้หกอย่างเดียวมึงจะมาลัางกูเซ่ยุทธจัรเนี่ยกู้ดเดินมาก่อนมึงนะไอเลี้ยงถ้ามีสี่ผมโดนจับไปโรงพักเลยถ้ามีหกปล่อยผมไมนะ่ละท้ากูเหรอเออเงอะไรวะใครครับนี่รับไปั๊บนไหมเจ็ดร้อยนะผมเดียวต้องขยายใหม่ มันไสแตออกแน่แข่งไม่เลียงเป็สี่สี่พันเป็นไม่เล่นในน, 5, 3, น้อยก่อนแ่ะทีละห้าร้อยสามร้อยก่อนต้องเข้าใจนะไอ้เนาะเ<อ>วลาพี่ปฏิบัติหน้าที่ทุ่มสุดต๊วเด็กฝรั่งอยากหยุ่มเชื่อผมทำไมอะ่ะมันรับขอบโทษเป็นสี่สี่พันเปิดแลวนะเฮ้ย<ๆ>พี่มีคนลงทุนพี่ต้องเปิด น่าเชื่อสีหนี้รอดการจับคุมไม่ได้อย่งไรวะเรียบร้อยหมดเลยสี่ฟังสีเดียวเลยนะะไปโรงพักเดี๋ยวค่อยไปจะรีบไปไหนเล่าลงพักแค่นี้เองจะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเลยอ่าอะให้โอกาสนะครั้งเดียวนะอ่ะลงดิรับจำนำของไหมล่ะมีอะไรมาจำ่านาฬิกาไหม มึงจับกูทำไมเนีกูตำรวจนะเนี่ยตรวพ่อของแต่งตัวเนี่ยเวลากูแต่งตัวดีก็กลัวกูขอราะผมาเครื่องแบบตกกูเป็นเพื่อนเล่นเลยให้กูถูเปิดนี้ก่อนเถอะกูจะถ่ายชุดแล้วมาจับมึงไปแถลงข่าวที่บอชโน จะไปไหนเล่าให้แกก่อนดียวมึงกินกุ้ยหมดตัวแล้วนะโนี่แกมรูกี่ตาแล้วเนี่ยจะเบี้ยวมึงอ้อ้ไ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 อ่ไอ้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 ไแ้ไอ้อ้ไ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 ้ไอ้ไอ่ไอ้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 อ้ไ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 ้อ้ไอ้ไอ้อ้ไอ้ไอกไอ้ไอ้ไอ้ไอไอ้อไอไ้อ้ไอไอไไอ้